หลังจากนั้นนายชูวิทย์มาเล่าให้กับสื่อมวลชนฟังด้วยนะครับบอกว่าตำรวจเนี่ยบอกว่ามีการจัดเด็กในชุมชนดินแดงออกมารอตนแล้วจะล่อนายชูวิทย์นะครับชูวิทย์ก็บอกว่าผมกลัวที่ไหนภาคใต้ก็ไปมาแล้วไปที่สงขลายังไม่กลัวเลยถ้ากลัวคงไม่มาที่นี่และที่นี่คือดินแดงเป็นเขตเลือกตั้งของตนดังนั้นเมื่อนายอนุทินมาหาเสียงตนก็มาฟังได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไปประกาศผ่านทาง Facebook นะครับบอกว่าถึงไหนถึงกันผมหาเสียงเข้าใจคนกรุงเทพดีหากนายอนุทินคิดว่ากระสุนจะชนะกระแสได้คงต้องคิดผิดผมจะติดตามพรรคภูมิใจไทยเหมือนผีเกาะหลังในหนังผีเรื่องดังนั่นก็คือชัตเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันในวันนี้นายชูวิทย์ก็เลยจัดการครับคุณผู้ชมครับเปิดศูนย์ต่อต้านกัญชาเสรีแล้วก็แฉออกมาอีกตอนหนึ่งนะครับบอกว่าณขณะนี้มีนายทุนคนหนึ่งอักษรย่อทอทหารนำเข้ากัญชามาจากต่างประเทศมีการเปิดฟาร์มกัญชาในประเทศไทยเพื่อบังหน้าซึ่งนายทุนรายนี้ก็มีความใกล้ชิดกับนายอนุทินอีกด้วยครับ
ผิดไม่มี คำพูดว่าอะไรพูด มีนายทุนรายใหญ่รายหนึ่งนำเข้าจากอเมริกาแต่ใช้ฟาร์มไทยคือทำฟาร์มไทย แต่ทำไปอย่างนั้นเองเพราะว่าราคามันถูกมันไม่ได้กำไรครับแล้วก็สวมโดยนายทุนคนนี้ใกล้ชิดกับนายอนุทินชื่อย่อทอทหาร กัญชาไทยขายไม่ออกกัญชาไทยขายไม่ออก กัญชาไทยราคาตก เหตุที่กัญชาไทยราคาตกผมก็บอกแล้วเพราะว่าค่า THC มันต่ำเหมาะกับทางการแพทย์ไม่ได้เหมาะกับการพีดังนั้นพีสันทนาการล้วนแต่ใช้กัญชาอเมริกาเพราะค่า THC สูงมันก็มีอยู่ชื่อเดียวแหละ
อยู่ในวงการไหนคะการเมืองหรือว่า
มันก็อยู่ในวงการนี้แหละ คุณรู้อยู่แล้วล่ะผมไม่ต้องพูดหรอก คุณรู้อยู่แล้วมีชื่อเดียวชื่อเดียวด้วย
อยู่เป็นนักการเมืองไหมคะ
ชื่อพยางค์เดียวไม่ใช่แต่จะเกาะอยู่ในแวดวงการเมืองชื่อเดียวชื่อเดียว นะครับชื่อจริงชื่อเล่นก็ชื่อนี้เลย
นอกจากนั้นนายชูวิทย์ยังเปิดแชทสนทนากับนายเศรษฐานะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเพื่อสอบถามจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับกัญชาก็ได้รับคำตอบว่าไม่เอากัญชาอย่างแน่นอนนายชูวิทย์ก็เลยทิ้งข้อความฝากไปถึงผู้ใหญ่ในพรรคนะครับว่าตนพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแต่ขอให้ภูมิใจไทยต้องเป็นฝ่ายค้านเท่านั้นตนเชื่อว่าขณะนี้พรรคภูมิใจไทยมีคะแนนนิยมลดลงจากประเด็นกัญชาที่ปรากฏตามสื่อมีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้จึงอยากขอให้คนไทยที่จะไปเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมตัดสินใจให้ดีอย่าให้คนเลวมาปกครองบ้านเมืองนะครับนายชูวิทย์ยังบอกนะครับว่าศูนย์ต่อต้านกัญชาจะเปิดต่อเนื่องไปจนกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลและจะต้องเป็นฝ่ายค้านเท่านั้นจึงจะปิดศูนย์แห่งนี้หลังจากนี้จะเดินสายรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีไปตามจังหวัดต่างๆอย่างต่อเนื่องและ 13 พฤษภาคมนี้หลังจากเที่ยงวันไปแล้วผู้สมัครสสจะต้องปิดปากหยุดการปราศัยหรือว่าเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ตามกฎหมายการเลือกตั้งตนจะไปวิ่งต่อต้านกัญชาที่สวนลุมพินีเลยนะครับในเวลา 16 นาฬิกาเพื่อต่อต้านแล้วก็เห็นโทษของกัญชาโดยจะไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นยังไม่ขอตอบในตอนนี้ครับ
ไม่คิดเลยว่านายอนุทินเนี่ยจะคิดการถึงขนาดนี้ ผมไม่คิดจริงๆผมเคยคาดหวังว่านายอนุทินอยากจะเป็นนายกเหมาะสมเป็นคนหนุ่มนะครับพรรคภูมิใจไทย ผมให้กำลังใจคุณอนุทินแต่เมื่อผมมาเห็น เรื่องของกัญชาแล้ว คุณเห็นผมบรรยายไปหมดแล้ว แล้วทำไม ผมถึงต้องมาต่อสู้ ทั้งๆที่ผมไม่ใช่นักการเมือง นายอนุทินกับนายเศรษฐาผมเปรียบเทียบแล้วเป็นพ่อค้าวานิชเช่นกัน แต่มีความแตกต่างกันตรงที่การเป็นนักการเมืองนั้นน่ะ เราต้องขาดทุน เพื่อประชาชน แต่การเป็นพ่อค้า ไม่มีวันขาดทุนครับ ไม่มีพ่อค้าคนไหนยอมขาดทุนเพื่อลูกค้าจุดสำคัญสองจุดนี้ผมก็หวังว่านายเศรษฐา จะยอมขาดทุน เพราะให้ประชาชนได้กำไร
นี่คุณผู้ชมครับคือจริงๆมันมีประเด็นที่ล่าสุดนะครับคุณชูวิทย์ก็ฟาดกลับไปถึงทนายตั้มอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทนายตั้มนะครับก็เอาพยานปากสำคัญนะครับที่บอกว่าเป็นเศรษฐีเดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอบโต้คุณชูวิทย์ด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ในยุคคนชนข่าวเราค่อยรวบรวมแล้วก็อัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เอาแบบทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ